านน้ำปั๊มแรงดันตรงนี้ แล้วก็เปิดไป
อ๋อ
อืม มีทั้งสองอันเลย
เออ นู่นตรงนี้
ตอนนี้ใช้น้ำอะไรอยู่ครับ
อ่าแต่รดต้นไม้ตอนนี้ใช้น้ำไม่นี่อยู่น้ำประปา
อ๋อ น้ำประปาถ้าน้ำประปาไม่ไหลก็เปิดตัวนี้ใช้ปั๊มแรงดันไป
เออใช้ปั๊มแรงดัน
อ๋อ
แต่ว่าลงเต็มที่เลยใช้ใช้แรงดันตลอด ตรงโน่นครับผม
อ๋อ
นู่นเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลยนะขุดหลุมวางท่อไว้เสร็จเรียบร้อยมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
บ้านหลังนู้นเลย
อ๋อโซลินอยด์ปั๊มน้ำก็มีครับน้อง
เออทีน้อยเปิดน้ำมาเอาน้ำ
เปิดวาล์วน้ำ อ
ฝังดินไปฝังดินไปหมดแล้ว
ืม
ตอนนี้เหลือแต่อาพันธุ์มาปลูกแล้ว
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอันนี้คือประปาอันนี้ก็ปั๊มน้ำบ้านๆอยู่บ้าน
ก็ออกมาที่นี่แล้วก็ออกวนบ้าน
อันนี้คือตัวเปิด นะครับ
เอากินมะพร้าวก่อน
ตัวเปิดตัวเปิด
เสรีน้อยเสรีน้อยปั๊ม
โซลินอยด์ปั๊มนี่โอ้โคตรเท่เลยโคตรทึ่งแล้ว
ไอ้เสรีน้อยเนี่ยแหละขอน้ำ
วาล์วน้ำ วาล์ว เปิดอัตโนมัตินี่เราก็ตั้งเวลาไว้นี่
เดี๋ยว อย่าเปิดน้ำไม่เอาน้ำน้ำไม่ใช่ไหม
นี่นะครับตอนนี้ เปิดช่วง ตีห้านะครับถึงหกโมงนี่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 
ไม่เอาไม่เอาฟ้าไม่เอา
เปิดต่อเนื่องเลยนะครับนี่ตั้งไว้นะครับที่ ตีห้าถึงหกโมงนะครับนี่ก็คือออโต้นะครับเนาะ หน้าที่ของมันก็คือไอ้ตัวนี้
พอนะพอ
จะเป็นตัวเปิดวาล์วนี่เปิดวาล์วน้ำเพื่อให้น้ำฟุบไป นะครับ
พอเลย
กรณีที่ว่าน้ำประปาไม่ไหลก็เปิดปั๊มน้ำคือใช้ได้สองอย่างนะครับน้ำมีสองที่เนาะ
แรงวิทวิท
มาจากประปากับมาจากปั๊มนะครับ
เปิดนั่นนั่นนะ
นี่โคตรถึงแล้ว โอ้
เปิดน้ำรถมะม่วงอีกสองวันนู่นไง
นี่ แล้วก็ดูนะครับวิธีการต่อ
ดูหน้าที่ผมนะ
อ๋อเข้ามานี่ ไอตัวสาย
ไม่เอาถ้าอาบน้ำแล้วใช่ไหม
อ๋อดูวิธีการต่อครับน้อง คือสาย ก็จริง
มะม่วงนี่ถ้าไม่มีน้ำก็
เข้ามา timer แล้วก็ต่อนี่
ตัวสามร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาท
สายตัวนี้ไฟตัวนี้ดำดำกับน้ำเงินนะครับไม่ใช่ดำกับน้ำเงินขาวกับดำเข้าไฟตรง
ก็มีตามห้องน้ำตามปั๊มปตท
แล้วก็ตัวนี้
เป็นเวลาเวลา
เข้ามานาฬิกาและตัวนี้สองตัว ก็มาจากนี่นี่วิธีการต่อนะครับปั๊มน้ำอัตโนมัตินี่ไว้รดต้นไม้ โอ้ ผ่านผ่าน ได้วิธีเอาไปใช้แล้วเนี่ย นี่ ปึ๊บ โอ้ แจ๋วเลยน้องทำไว้เนี่ยนะครับนี่ โอ้ผ่านผ่านครับรู้วิธีแล้วนะครับเอาไปใช้ได้พี่น้อง เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว แพงไหมครับน้องซาลินอยเนี่ย ปั๊มน้ำเนี่ย ฮะ อันเนี้ย แล้ว แล้วถ้าเราไม่ใช้ก็ได้วะพี่เดียวหรือ เราไม่ใช้ก็ได้วะตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้เราใช้แบบเป็นนาฬิกาอย่างเดียวอะ
ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่พี่ถือไม่ทันนะ
อ่าอ่าอ่า
ใช้ก็ได้ตัดไว้
อ๋อ
ใส่ตุ้ง
โอเคนะพี่น้องเข้าใจแล้ว
เอาถุง
หลักการง่ายๆนะครับ
ไอ้นี่คือตั้งเป็นเวลา
นี่เนี่ย อ่า
มะม่วงจะได้รู้ว่าเออเวลานี้กินน้ำนะ
นาฬิกากินไอ้มะม่วงไอ้กินตอนตีห้าหกโมงไอ้
โอช่วงช่วงนั้นน่ะน้ำประปาไม่มีคนใช้น้ำไหลดี
โอเค นะครับ อ่าอ๋อ <laughs> เอา นะครับใครอยากไปต่อก็ต่อนี่ก็ออกไปนู่นนี่ก็สายน้อยต่อสายน้อย แล้วก็ดึงขึ้นมา สายไฟเนี่ยตัวสายน้อยคือสองสายนี้ เข้าฝั่งนี้ แล้วตัวไฟที่มาต่อสายเดียวคือเข้านี้นี่ปิดไว้อยู่ แล้วก็ต่อตัวนี้ลงมานี่ใส่นาฬิกาก็เสร็จแล้วนะครับโอเค ง่ายๆแต่ปลอดภัย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ